จากมานานคิดถึงจังเลย หอมเจ้าเอ๋ยละอองท้องถิ่น อยากกลับไปแอบซบไอดิน บ้านลำพึงคิดถึงเสมอ อัสดงอาทิตย์กราวรา คลืบคลานมาคิดถึงดึงเธอ เนเหน็บหนาวอีกแล้วสิเออ บ้านรำพึงคิดถึงไม่สาง กี่ร้อนกี่หนาวกี่หมื่นร้าวรานแต่ไม่เคยสถานทุกเส้นทาง สู้ทนสร้างฝันถึงวันรุ่งราง จะแบกไปหามความทุกข์ระทม ไม่จำเป็นดอกคำสัญญา รั้วชายคาที่แสนชื่นชม ผ่านทะลุเสสัตสุโสม อยากกลับไปเอาใจซ่อมแซม กี่ร้อนกี่หนาวกี่หมื่นร้าวรานเคยเคยสถานทุกเส้นทาง สู้ทนสร้างฝันถึงวันรุ่งราง จะแบกไปถมความทุกข์ระทม ไม่จำเป็นดอกคำสัญญา รั้วชายคาที่แสนรื่นรม ผ่านผู้พังเสสังสุดโทม อยากกลับไปเอาใจซ่อมแซม